กิจกรรมคู่ฉันอยู่ไหน เป็นกิจกรรมที่ต้องการให้เกิดองค์ความรู้ในเรื่องเลขยกกำลัง ได้แก่ความหมายของเลขยกกำลัง การเขียนจำนวนในรูปเลขยกกำลัง การหาค่าเลขยกกำลัง ซึ่งเป็นการปลูกฝังเจตคติในเรื่องของความรับผิดชอบ ความขยันหมั่นเพียร และความละเอียดรอบคอบให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน สาเหตุที่เลือกทำกิจกรรมนี้เนื่องจาก ในการเรียนการสอนเรื่องเลขยกกำลัง เป็นเรื่องที่นักเรียนเข้าใจผิดพลาดและมีความสับสนในเนื้อหามาก อย่างเช่น สอง ยกกำลังสามนะคะ นักเรียนมักจะตอบว่าเท่ากับสองคูณสาม แต่ในความเป็นจริงแล้วคือ สอง คูณกันจำนวน สาม จำนวน คำตอบจะได้เท่ากับ แปด แต่สิ่งที่นักเรียนตอบคือนักเรียนจะตอบ หก นะคะ อันนี้เป็นองค์ความรู้ที่นักเรียนเข้าใจผิดพลาด ในการร่วมกิจกรรมคู่ฉันอยู่ไหน นักเรียนจะได้ตามล่าหาคู่ของจำนวนของเลขยกกำลังที่ถูกต้องนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมคู่ฉันอยู่ไหน นักเรียนจะมีองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ทำให้นักเรียนสามารถที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้นได้อย่างง่ายดาย เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว นักเรียนจะเกิดองค์ความรู้ นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเลขยกกำลัง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน มีความเข้าอกเข้าใจในเนื้อหาสาระ นักเรียนจะตามหารักแท้เจอ เหมือนกับที่นักเรียนตามหาคู่ของเลขยกกำลังได้ เปรียบเช่นเดียวกับการตามหารักแท้ จะทำให้นักเรียนนั้นเรียนอย่างมีความสุข สนุกสนานในการเรียน สนุกสนานในการเรียน และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมคู่ฉันอยู่ไหนนะคะ เป็นกิจการที่ตอบโจทย์พระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี และมีระเบียบวินัย เพราะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ